อ้าว มหา เป็นอะไรไปอ่ะฮะ ทำไมเป็นด้อมๆมองๆอ่ะ
อืม
ขึ้นมา
ครับครับ
เออ
ครับ
เออเจริญพร
จริงๆก็ไม่มีอะไรครับหลวงตาครับ
อืม
แค่ ผมจะมาบอกว่า
หืม
ผมเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้สำหรับคนไหว้พระแล้วครับหลวงตาครับ
เออดี ทำดีนะ ย่อมได้ดีนะมหานะ
ครับครับ
อ่ะ แล้วมีอะไรไหมเนี่ย ฮะ
อืม ผม
มีอะไรก็พูดมา
ไม่มีครับหลวงตาครับ แค่ผมอยากจะ ผู้หญิงเมื่อวานนะครับที่มาถวายสังฆทานนะครับ
ผู้หญิงที่มาถวายสังฆทาน
เขาเป็นใครอะครับหลวงตาครับ
อ๋อ เขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้นะ
ครับ
เห็นว่ามีเรื่องทุกข์ใจ ก็เลยมาทำบุญที่วัดเราอะ
บ้านอยู่แถวนี้ ทุกข์ใจ
คนเราอะนะ เมื่อมีความทุกข์ ก็มักจะหันหน้ากันมาเข้าวัดเข้าวา มีอะไรหรือมหา
ไม่มีอะไรครับหลวงตาครับ
ภวัตวันตลายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีลิสะอายุวันโนสุขัง พลัง เจริญพร
มองอะไรอะพี่มหา
ใครมองอะไรมันเรื่องของข้ารีบถูไปจอยไหน
มองอะไรอีกแล้วพี่มหา
ถูไปจอยไป ไปโน่นโน่น เอา ไปไหน อ๋อ อืม
คนเราอะนะ เมื่อมีความทุกข์ ก็มักจะหันหน้ากันมาเข้าวัดเข้าวา มีอะไรหรือมหา
ไม่มีอะไรครับหลวงตาครับ
อ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยผม ไปเลยแล้วกันครับหลวงตา
เออ
ไปนะครับ
อืม
มหา พี่มหา พี่มหา พี่มหา
เอ้าจอย
มหาเป็นอะไรเนี่ยนั่งเม่อเชียว แล้วมานั่งรอใครเนี่ยเห็นมานั่งมองประตูวัดอยู่ทุกวัน
ข้านั่งสมาธิจอย
เดี๋ยวนี้การนั่งสมาธิต้องลืมตายิ้มด้วยเหรอ
เออเออเออ แต่ว่าจะถามอะไรเองอย่างอะ
หาถามอะไรฉัน
อืม เออ เออ แบบ
พูดมามาหาไม่ต้องเขินพูดมา
แบบเรื่องจีบหญิงอ่ะ
เฮ้ยมาหา
เขาจีบยังไงถึงจะให้ผู้หญิงชอบอ่ะ
นี่ฉันไม่รู้ฝ่ายไปใช่ไหมเนี่ยมาหาถามไปทำไมเนี่ย
เออเออนะเองรีบรีบตอบมาเถอะ
จะตอบให้บุญแล้วกัน อย่างแรก เป็นเรื่องบุคลิก ต้องหล่อเท่ แต่งตัวทันสมัย แต่งตัวอย่างมหาเนี่ยมัน
อย่าง
เฉยไปอะ
อืม
ผู้หญิงเขาไม่ชอบหรอก ส่วนอย่างที่สอง เราต้องมีของขวัญเล็กน้อยไปให้เขา
ของขวัญ
เพื่อให้เขาอะจำเราได้
อืม
ส่วนอย่างที่สาม เอาไว้ค่อยบอกแล้วกันเอาสองอย่างนี้ให้รอดก่อน ว่าแต่มาหาเถอะจะถามไปทำไมเนี่ย
เออนะไม่มีอะไรหรอกเอ็งอืม
มาหาเป็นอะไรของเขาวะแปลกๆเว้ยเฮ้ย
อ้าว
อุ้ย
พ่อมหา
ครับหลวงตา
จะนับเงินไปทำอะไรเหรอเนี่ย มีธุระจำเป็นต้องใช้อะไรหรือ
อืม
อ๋อ พี่มาหาเขาจะเอาเงินไปซื้อของขวัญให้แฟนครับหลวงตา
มหาน่ะจะมีแฟนแล้วหรือ
อืม
ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยมหาน่ะสบายไหม ที่ต้องใส่กางเกงรัดขาของตัวเองขนาดนี้
พอได้
และถ้าต้องใส่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตนะ มหาน่ะจะทนได้ไหมเนี่ย มหา ถ้ามีคนเขาจะมารักเรานะ ก็ควรที่จะรักเราในสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเราจริงๆนะมหา ไม่ใช่ว่ามารักเรา เพราะสิ่งที่มันเกิดจากการปรุงแต่งหรือเพียงแค่เปลือกภายนอกเท่านั้น ผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์งดงาม เป็นคนดี มีพระพุทธองค์และพระธรรมประทับอยู่ในดวงใจนะ คนผู้นั้นน่ะ ย่อมเป็นบุคคลที่ประทับอยู่ในใจของผู้คนตลอดไปนะมหา
สาธุ ผมเข้าใจแล้วครับหลวงตา
เจริญพร
จะว่าผมบ้าก็ว่าเธอนาคนดี ก็ผมรักคุณเสียแล้วสิจะทำยังไงดีก็เล่า ความรักนั้นมันมาร้อนในอกเรา ผมเจอคุณเพียงชั่วคราวผมรักคุณเสียแล้วสิ
พี่คะ ขอโทษนะคะ ทางนี้ออกไปถนนใหญ่ได้ไหมอะคะ พี่คะ พี่
อะไรนะครับคุณผู้หญิงครับ
คือหนูอยากรู้ว่าทางเนี้ยออกไปถนนใหญ่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อออกไปได้ครับออกไปได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับคุณผู้หญิงครับเออ ใช่คุณผู้หญิงใช่ปะครับที่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนมาถวายสังฆทานหลวงตาที่วัดท้ายซอยอะครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออไม่มีอะไรครับแค่ ผมอยากจะบอกว่าผมทำงานที่วัดนั้นนะครับ แล้วก็ผมมี ของจะให้คุณผู้หญิงครับ เออ
ให้หนูเหรอคะ
ครับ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 
ให้ทำไมอะคะ
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับคุณผู้หญิงเก็บไว้เถอะครับเผื่อ มันจะทำให้คุณผู้หญิงมีความสุขบ้างอะครับ ครับแล้วผมไปแล้วนะครับ ครับครับสวัสดีครับ
พี่คะ พี่
ครับ
ทีหลังอะไม่ต้องเรียกหนูว่าคุณผู้หญิงก็ได้นะคะ หนูชื่อฝันค่ะ
จะว่าผมบ้าก็ว่าเธอนาคนดี ก็ผมรักคุณเสียแล้วสิจะทำยังไงดีก็เล่า
พี่คะ ขอโทษนะคะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้หญิง
เรียกหนูว่าฝันก็ได้จ้ะพี่
แหมวันนี้มาทำอะไรอะครับ หรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจอีกแล้วอะครับ
แหมพี่คะ ฝันน่ะมาวัดก็ไม่จำเป็นต้องมีความทุกข์นะคะ มีความสุขฝันก็มาวัดได้ วันเนี้ยก็ตั้งใจจะเอากับข้าวมาถวายเพลนะคะ
เออจริงด้วยครับมีความสุขก็มาวัดได้ครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปหาหลวงตาครับไปครับ
<laughs>